ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว The Fall Guy ปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ซึ่งในเรื่องก็ประมาณแบบพระเอกเนี่ยเป็นสตันแมน ส่วนนางเอกเนี่ยเป็นผู้กำกับ นางเอกพยายามจะสร้างหนัง แล้วนักแสดงเนี่ยเขาไปพัวพันกับแก๊งธุรกิจสีเทา เรื่องก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องนี้นั้นผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ best movie of the year แต่มันเป็นหนึ่งในหนังที่ตลกที่สุดของปีนี้ สำหรับพวกคุณคิดยังไงกันผมก็ไม่ทราบนะ ก็ลองมาคอมเมนต์ได้ด้านล่างนี้เลย เรื่องนี้กำกับโดยเดวิดลินช์ที่กำกับ Bullet Train และ John Wick ส่วนเรื่องความตลกนั้นเอาไปเลย สิบเต็มสิบ นะครับ เรื่องความมันผมก็ให้ไปเลย เก้าเต็มสิบ ส่วนด้านงานภาพนี่คือ โอ้ รู้สึกว่าเขาทำดีเลยนะ มันไม่มี ซี จี ลอยเลยสำหรับผมอะที่เห็นนะ มันไม่มี ซี จี ลอยเลย แล้วก็ความสมเหตุสมผลแล้วพวกนี้ก็ ก็ดี ผมผมชอบนะ เอาไปเลยประมาณ เก้าจุดห้า เต็มสิบ แล้วกันนะ ด้านงานภาพกับความสมเหตุสมผล คุณรู้ไหมว่าเพลงในเรื่องเนี้ย มันจะเอาเพลง I was made for loving you อะ เกือบทั้งเรื่องอะมันจะเอามาเว้ย มันจะมีของต้นฉบับ แล้วก็มีแบบ cover แล้วก็มา remix อีก มันก็วนกันไปเรื่อยๆ ใช้โคตรคุ้มเลยอะ วงนี้อะนะ วงคิสเนี่ย ด้านเพลงนี้เอาไปเลย สิบเต็มสิบ พวกคุณนี่แบบรีไซเคิลเพลงนี้ได้ดีมาก ธุรกิจสีเทาในหนังเรื่องเนี้ย คือมันมีเว้ย แต่มันไม่ได้ลึกขนาดนั้น มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องเฉยๆ ก็เสียใจด้วยถ้าคุณคิดว่าจะได้ไปเจอแบบ ไรอัน กอสลินกับพ่อค้ายาต่อสู้กันแล้วเนี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจดี แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้เห็นในหนังอยู่ดีอะตอนเปิดอะตอนเปิดเรื่องมันสนุก แต่พอมาตอนเขากำลังดำเนินปูบทแล้วเนี้ย มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่สำหรับผมนะ มันเป็นปัญหาอีกหนึ่งจุดที่ ทำให้ มันอดสนุกตอนต้นเรื่อง ต้นเรื่องอะช้า มันไม่ค่อยสนุกสำหรับผมนะ มันจะทำให้คนมันไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ส่วนตอนท้ายเรื่องเนี่ยกลางเรื่องสนุก กลางเรื่องกับท้ายเรื่องอะสนุกจริง มันจะมีฉากบางฉากที่คุณเห็นใน trailer มันไม่ได้ไปอยู่ในหนังอะประมาณ สองสาม จุด ถ้าเขาใส่มา มันจะเป็นฉากที่ตลกมาก แต่เสียดายมากที่เขาไม่ใส่มา ก็แอบเสียดายอยู่ มันจะมีหลายจุดอยู่ที่เขาไม่ได้ใส่ ก็ส่วนสำหรับ The Fall Guy Stuntman คนจริง แปดจุดห้า เต็ม สิบ ครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับหนังที่ไม่ได้ดีที่สุดของปี แต่ตลกที่สุดปีนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ